ทำซ่อมกรงเอง ทำท่าไหนดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องแมวจรนอนกระบี่ วันนี้นะคะช่วงสายๆได้เดินทางไปในเมืองเพื่อที่จะซ่อมกรงให้น้องแมว แต่ก็รอพร้อมที่จะย้ายพวกเขาในตอนเย็นวันที่หนึ่งค่ะ
นี่ สองแมวดื้อ กรงเนี้ยเสร็จแล้วค่ะ เป็นกรงที่พี่หนิง สนับสนุนตั้งแต่เริ่มไปอยู่บ้านทะเลนะคะ เราก็จะใส่ สองตัวนี้เลยสองตัวดื้อเนี่ย คุณเก้าล้านกับฮาร์ดบีท มาอยู่บ้านใหม่เราจำเป็นจะต้องมีกรงให้เรียบร้อย กรงใหญ่เรายังทำไม่ได้เราก็ เพราะว่าช่างบาดเจ็บ เราก็ใส่ใส่กรงเล็กไปก่อน เสร็จแล้วค่ะ กรงสำหรับฮาร์ดบีทแล้วก็ เก้าล้าน เขาต้องอาศัยอยู่ในกรง ใบนี้ไปก่อนจนกว่ากรงใหญ่จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ มีน้ำ มีอาหารเรียบร้อย ฮาร์ดบีทลูก <laughs> คนเก่งของแม่ เป็นแมวประเภทไหนกันไม่รู้ค่ะ รักแต่ผิวขาว ดีกันอยู่สองตัว ที่เหลือดำๆนั้นทะเลาะกับเขาหมดเลย กัดพวกเขา จึงจำเป็นจะต้องขังสองตัวนี้เขารวมกันนะคะ โอเค ภารกิจทำกรงของฮาร์ดบีทแล้วก็เก้าล้านเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าเก้าล้านฮาร์ดบีทครับ <laughs> อดทนหน่อยนะลูกนะ จนกว่าช่างเราจะหายป่วย แล้วก็ซ่อมกรงอีกกรงหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดจุได้ อ่าสี่ตัวค่ะกรงนี้ คือแบบอยู่แบบสบายๆนะคะ มีกรงเล็กเพียงพอ สำหรับรองรับเด็กๆก่อนที่จะทำกรงใหญ่หลังบ้านนี้นะคะ
ตอนเย็นก็จะได้ไปนำเด็กๆมาค่ะ มายได้ขังเด็กๆบางส่วนนะคะ ก็คือ อ่า เก้าล้านกับฮาร์ทบีทเนี่ยคืออยู่กรงหนึ่งนะคะ แล้วก็ครอบครัวของคุณแม่มีทรัพย์ คุณพ่อจันเซี่ยวแล้วลูกๆเนี่ยก็อยู่กรงหนึ่ง เด็กๆสิบเอ็ดตัวนี้ปล่อยนะคะ ถือว่าเป็นการปรับตัวที่รวดเร็วและดีมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆ สมาชิกแมวบ้านแมวจรกระบี่นี่นะคะ มายได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ทำคลอดเองด้วย แล้วพวกเขาก็ติดมายมากๆเลย อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีคุณแม่นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีของเรา ก็มีแมวจรที่ได้รับมาเลี้ยงเนี่ย คุณดำนินนะคะ ดำนินอดีตแมวจรนอนปั๊มเนี่ย มายได้รับมาเลี้ยง แล้วเขาก็เป็นแมวที่น่ารักสุภาพ เข้ากับพี่น้องได้ดีมากๆ จ้าลูก นี่บ้านของเรานะลูกนะ เดี๋ยวค่อยตกแต่งบ้านใหม่เพราะว่าเขียวไปหมดนะคะ ลืมตาตื่นมาก็หน้ามืดพอสมควรที่เจอสีเขียวๆ <laughs> เดี๋ยวเขาแต่งผนังใหม่เบรกสีขาวหน่อย คุณทองดำ เป็นยังไงบ้างลูก หืม เมื่อคืนแม่สงสารไม่ขัง ปล่อยให้นอนอยู่ด้วยกันเลย แล้วก็เห็นแม่ก็ไม่ไปไหน ค่อยชั่วหน่อย การย้ายบ้านใหม่ของบ้านแมวจรนอนกระบี่ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ โชคดีเหมือนกันนะคะ ที่ช่วงเวลาที่ย้ายเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีฝนนะคะ ที่บ้านนะก็ยังเหลือการไปทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มีต้นไม้อีกหนึ่งเที่ยวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแมวจรนอนกระบี่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ มายก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ไม่ว่าพบการเปลี่ยนแปลงกี่หนกี่ครั้ง อย่ายอมแพ้นะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณทองดำคะ คุณมีตัง มีตังลูก บ้านของเรานะลูก บ้านใหม่ของเรานะ มายขอเทิดทูนความเสียสละของทุกท่านที่มีต่อแมวจรหมาจรและก็สรรพสัตว์ต่างๆเลยนะคะ จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีค่ะ การได้นำอาหารไปให้เหล่าแมวจรต่างๆในที่ต่างๆ พวกเขาไม่อดอยาก คนเราไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับความสุขที่เกิดจากการกระทำแล้วก็แบ่งปัน สุขเกิดขึ้นอยู่ที่ใจ เราจะยึดติดแล้วก็หวงแหนไปทำไมนะคะ ในเมื่อเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตของเราไปจะเดินทางไปถึงตรงตรงจุดไหนหรือว่าสิ้นสุดที่ใดนะคะ ดังนั้นถ้าหากท่านใดที่ เสียสละแล้วก็แบ่งปันได้ ไมค์ก็สนับสนุนค่ะ เราต้องลาไปแล้วนะคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอเจอกันใหม่นะคะ ไว้เจอกันใน อี พี ต่อๆไป ขอบคุณค่ะแล้ว ตังคะ ตัง เอาทองหยอดก็ได้อะ ทองหยอดก็ได้อะขอบคุณครับแล้ว ขอบคุณครับแล้ว <laughs> ตามตาปลือๆจะหลับแล้ว ทองดำขอบคุณครับเร็ว จ้า อืมขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ